สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แอ๋วจะมาพาทำของกินเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ นี่เลย ส่วนสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือนี่เลยนะคะ แผ่นนี้เนาะเขาเรียกว่าแผ่นพาสต้านะคะ pasta sfoglia เนาะ แบบนี้นะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ฟีราเดลเฟียเนาะฟีราเดลเฟีย น้ำตาล แล้วก็ ผลไม้ที่จะเอาทำใส่หน้าเนาะ เอาผลไม้อะไรก็ได้ตามใจชอบเนาะ วันนี้ของแม่แอ๋วจะใช้สตรอเบอรี่ เพราะตอนนี้เป็นหน้าสตรอเบอรี่พอดี เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายใส่เข้าไปเลย แล้วก็ฟีราเดลเฟียแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะ หลังจากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันนะคะ ฟีราเดลเฟียกับน้ำตาลเนาะ คนให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของพาสต้านะคะ พาสต้าเนี่ยเป็นพาสต้าสำเร็จเนาะที่เขาทำมาแล้วนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ ตามใจชอบเลยนะคะ แผ่นพาสต้าก็มีหลายยี่ห้อเนาะ เลือกเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แผ่นนี้จะอยู่ในตู้เย็นเนาะ จะแช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ แผ่นแบบนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดแผ่นพาสต้านะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ อาจจะไม่ค่อยเท่ากันเนาะเพราะว่าเราไม่ได้วัดเนาะเรากะเอาด้วยสายตา <laughs> ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ซีเรียสเนาะเพราะว่าเราทำกินเองเนาะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเห็นไหม หลังจากที่เราตัดแผ่นพาสต้าเป็นสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้แผ่นรองแบบนี้นะคะแผ่นที่ใช้ ในการอบเนาะแล้วก็โรยด้วยแป้งนิดหน่อยจะได้ไม่ติดนะคะ แบบนี้นะคะแผ่นที่เราตัดมาแล้วเนาะ แล้วเราก็จะโรย แป้งนวลข้างบนนิดหน่อยนะคะจะได้ไม่ติดเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับ เข้ามาตรงกลางแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมา ตัดตรงขอบแบบนี้ นะคะ ตัด ไม่ต้องสุดนะเหลือไว้นิดหน่อยเนาะ เห็นไหมแบบนี้เนาะเดี๋ยวนะคะขออนุญาตขยับนิดนึงเนาะ ทั้งสองฝั่งเลยเนาะตัดแบบนี้ โอเค ตัดเสร็จแล้วเราก็ จะเปิดออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะ แล้วเราก็จะพับ เข้ามาแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะเห็นไหมแล้วเราก็จะใส่ครีมตรงกลางเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ครีมที่เราเตรียมไว้เนาะ เราก็ จะใส่แบบนี้ชอบครีมเยอะก็ใส่เยอะชอบครีมน้อยก็ใส่น้อยนะคะตามใจชอบเลยเนาะ แล้วเราก็จะใส่นี่เลยผลไม้เนาะที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไป แบบนี้เห็นไหม แบบแรกได้ไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะไปวางในถาดที่เราจะเตรียมเข้าอบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันนะคะ ลักษณะเดิมเนาะแผ่นที่เราเตรียมไว้เนาะที่เราตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้ว เราก็จะ ตัดลักษณะนี้นะคะใครมีที่ตัดพาสต้าที่เป็นหมุนๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนาะเราก็ใช้มีดก็ได้แบบนี้ เดี๋ยวจะลองใช้มีดเนาะ เผื่อใครไม่มีที่ตัดเอามีดกรีดแบบนี้เลยนะคะกรีด มุม แบบนี้ กรีดไปเลย ต้องกลัวเขา ไม่นี่หรอกตัดไปโลด <laughs> ตัดไปเลยนะคะแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้เนาะ ตัดให้ขาด แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเห็นไหมมันก็จะได้มุมแบบนี้นะคะแล้วก็ หยิบมาหนึ่งมุมแบบนี้แล้วก็พับเข้าไปค่ะพับแบบนี้นะ หนึ่ง แล้วก็เราจะวนเข็มนาฬิกาเนาะ สองเห็นไหมแต่ละอันมันจะมีสองมุมเนาะที่เราตัดเนาะเราเอาขึ้นมาแค่ข้างเดียวนะ แล้วก็แบบนี้นะเห็นไหม วนไปเป็นเข็มนาฬิกานะคะแบบนี้ เห็นไหมคะมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ครีม ที่เราเตรียมไว้ เราก็ ตักครีมใส่ไปเลย ใส่ครีมแล้วเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ ใครชอบสตรอเบอรี่เยอะๆก็สามารถใส่เยอะๆก็ได้เนาะนี่แบบนี้ก็ได้ เราสามารถแต่งได้เนาะตามใจชอบนะคะ นี่จะใส่สองอันแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ได้แล้วหนึ่งอันเดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่งเนาะ ต่อไปเรามาดูแบบที่3กันนะคะ แบบที่3เราจะทำแบบนี้นะคะ มีดใช้มีดเล็กๆนะคะ เราจะตัดตรงขอบแบบนี้นะคะเห็นไหม เดี๋ยวจะขยับใกล้ๆจะได้มองเห็นชัดๆเดี๋ยวขออนุญาตขยับใกล้ๆกันนะคะจะได้มองเห็นถนัดเนาะ โอเค ลักษณะแบบนี้นะคะ เรากรีดขอบแบบนี้นะคะ แบบนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องกรีดให้ชนนะเว้นระยะไว้นิดนึงนะคะตรงนี้เนาะ ตรงมุมนี้เรากรีดให้ ชนกันนะคะเห็นไหมกรีดให้ชนกันเขาจะได้เวลา ดึงขึ้นเขาจะได้หลุดออกมานะ เห็นไหมลักษณะแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยเนาะ สี่ด้านเลยแบบนี้ เขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เนาะ เห็นไหม โอเค ลักษณะตัดเสร็จแล้วเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ พับแบบนี้เข้ามาตรงกลางเนาะ ตรงกลางแผ่นแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้ แบบนี้นี่เราก็จะได้แผ่น ลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม หน้าตาก็จะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่ครีมตรงกลางนะคะ ชอบน้อยใส่น้อย ชอบเยอะใส่เยอะนะคะ ครีมเนาะ อุ้ย ขออนุญาต ก็จะ ใส่ครีมประมาณนี้นะคะ ครีมตัวนี้เป็นครีมชีสฟีราเดลเฟียเนาะ ผสมน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ ข้างบนแบบนี้ เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ เห็นไหม ลักษณะแบบนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเข้าเตาอบที่ไฟ 180 องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจากอบเสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สามารถนำไปทานคู่กับชากาแฟได้เลยค่ะ